มาดูในส่วนของการจัดการลิงก์ภายในเว็บไซต์ของเรานะครับ ในเว็บไซต์ทุกธีมที่เราได้ออกแบบไว้นะครับ จะมีในส่วนของลิงก์การศึกษาอยู่นะครับ ลิงก์พวกนี้เราสามารถจัดการได้เองนะครับ ว่าเราจะให้ลิงก์ไปที่ไหนอย่างไรนะครับ โดยลิงก์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราสามารถมาจัดการได้ใน เมนูที่ชื่อว่าลิงก์การศึกษานะครับ เมื่อเราคลิกที่ลิงก์การศึกษาเสร็จแล้วนะครับ จะปรากฏ ลิงก์ทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำ ไว้นะครับ โชว์ขึ้นมานะครับ ซึ่งลิงก์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะถูกนำมาแสดงผลในหน้าแรก ของเว็บไซต์นะครับ หรือหน้าอื่นๆที่มีการให้แสดงผลเนื้อหาลิงก์นะครับ วิธีการเพิ่มลิงก์นะครับ ก็ทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มเพิ่มเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าตัวนี้ให้ขึ้นมาให้เรากรอกนะครับ หัวข้อตัวนี้ก็คือชื่อแบนเนอร์ตัวนี้ครับที่เราจะเอาไว้ดูว่าตัวนี้คือแบนเนอร์อะไรนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป จากนั้นก็ใส่ URL นะครับที่เราต้องการให้ลิงก์ไป จากนั้นใส่คำอธิบายนะครับคำอธิบายตรงนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปทับ ก็จะมีข้อความตัวนี้ขึ้นมา ก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพประกอบ นะครับ แล้วก็เช็คถูกให้มันแสดงไว้นะครับ จากนั้นกดบันทึกนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ใหม่ปรากฏเพิ่มขึ้นมาในส่วนของการจัดการลิงก์บริเวณนี้นะครับ ในส่วนของการจัดการลิงก์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดปิดการแสดงผลก็สามารถทำได้โดยคลิก ในช่องสถานะตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดการแสดงผลได้ หรือถ้าเกิดจะเข้าไปแก้ไขลิงก์หรือแก้ไขเนื้อหาก็แก้จากตรงนี้ได้ หรือต้องการลบนะครับ ก็เพียงแค่คลิกบริเวณนี้นะครับ และนี่ก็คือวิธีการจัดการลิงก์นะครับผม